สำหรับสถานประกอบกิจการ ที่ต้องการเข้ามายื่นแบบคำขอพิจารณาอนุมัติอนุญาตต่างๆนะครับ ก็จะเมื่อล็อกอินเข้าด้วย username password มาแล้ว ให้คลิกมาที่นี่ครับโปรแกรมพิจารณาอนุมัติอนุญาต ซึ่งโปรแกรมนี้ มันจะมีโปรแกรมให้ใช้งานเยอะมาก บนหน้าจออาจจะไม่เหมือนกับโปรแกรมจริงสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ID ทดสอบมันจะเปิดเมนูหลายๆเมนูขึ้นมาเยอะกว่าความเป็นจริงนิดหน่อย แต่ว่ามันจะมีโปรแกรมให้ยื่นค่อนข้างเยอะ เริ่มจาก แบบคำขอการพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนฝึกซ้อมดับเพลิงหนีไฟ แบบคำขอให้ใช้สถานพยาบาลแทนการจัดให้มีแพทย์เพื่อตรวจรักษา แล้วก็คำขอขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยงานฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆของกรมมีทั้งหลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย อันนี้คือต่ออายุ หลักสูตรอับอากาศ แล้วก็การต่ออายุ หลักสูตรดับเพลิง แล้วก็การต่ออายุ ก็คือ 6 กล่องที่พูดมาด้านหลังเนี่ยเป็นของหน่วยฝึกนะ หน่วยฝึกที่จะยื่นขอเป็นหน่วยฝึก หรือขอต่ออายุใบอนุญาต แล้วก็อันนี้ ยื่นขอเวลาลูกจ้างเด็กทำงานระหว่างเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 โปรแกรมก็คือยื่นแก้ไขเอกสารกับตรวจสอบสถานะการพิจารณาเดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังนะครับ จริงๆมันมีโปรแกรมเยอะ แต่ว่าโปรแกรมทั้งหมดอยู่ในระบบงานเดียวกัน ชื่อระบบงานพิจารณาอนุมัติอนุญาตครับ ผมจะลองคลิกให้ดู 1 รายการก็คือยื่นแบบคำขอพิจารณาให้ความเห็นชอบแบบฝึกซ้อมดับเพลิงหนีไฟ ลองคลิกดูครับ มันจะเปิดหน้าจอนี้ขึ้นมาเลยเป็นหน้าจอ นะครับ ส่วนของด้านบน มาจากการลงทะเบียนของคุณ ถ้าไม่ถูกต้องยังไงสามารถคลิกที่ ดอกจันตรงนี้ ดอกฟันเฟืองพูดผิดฟันเฟืองตรงนี้ แล้วไปปรับปรุงข้อมูลผู้ลงทะเบียนให้ถูกต้องก่อนได้ เมื่อปรับปรุงแล้วระบบก็จะมาใช้ตรงนี้เป็นข้อมูลหลักนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ประเภทกิจการต่างๆ นานา โปรแกรมนี้จะมีวันที่ยื่นคำขอนะครับ ซึ่งจะขึ้นวันที่ปัจจุบันอัตโนมัติ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นนะ ยังไม่ได้ยื่น นะครับ ก็เริ่มเลยมันจะเริ่มจากตรงนี้ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมาจากรายการที่ลงทะเบียนไว้ ส่วนที่เริ่มคีย์ก็คือตรงนี้ แต่ละแบบจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น ถ้าแบบฝึกซ้อมดับเพลิงหนีไฟ โอเค มันก็จะให้กรอกชื่อผู้ติดต่อ ผมขออนุญาตอย่างนี้เลยนะ ตำแหน่ง เบอร์โทร แล้วก็โปรแกรมนี้จะบังคับ อันนี้จะแตกต่างกันไปแต่ละโปรแกรม โปรแกรมนี้จะบังคับสถานที่ฝึกซ้อม แล้วก็มีกระบวนการผลิต อันนี้คือล้อมาจาก ตัวแบบ เบื้องต้นที่ให้บันทึกนะครับ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ พอกดบันทึกแล้วยังเป็นแค่การบันทึกยังไม่ใช่การส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับ ด้านล่างจะบอกว่าคุณต้องแนบเอกสารอะไรบ้าง ซึ่งโปรแกรมก็จะให้แนบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขอลงไป วิธีการแนบจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านล่างสุดจะมีกล่อง อยู่นะครับ โอเค หลังจากนั้น ให้กดปุ่มเลือกไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ สมมุติว่าผมเลือก ไฟล์นี้ละกัน แล้วกด Open ตรงนี้ มันจะยังเป็นการนำเข้ามาอยู่เฉยๆ แต่ยังไม่ได้เป็นการอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลองสังเกตดูว่ามันขึ้นว่ายังไม่อัปโหลด1ไฟล์ สามารถเลือกไฟล์ที่ 2 ได้ โปรแกรมไม่จำกัด จำนวน ไม่จำกัด รูปแบบของไฟล์ แต่จำกัดขนาดว่าไฟล์หนึ่งต้องไม่เกิน 10 เมกะไบต์ เราสามารถแนบทีละหลาย ๆ ไฟล์ก็ได้นะครับ อย่างเช่น นี่ครับ เลือกทีเดียว 5 อันกด Open มันก็โหลดเข้ามาหมดเลย แต่ลองสังเกตดูว่าไฟล์แต่ละไฟล์ เรายังขึ้นว่าไม่อัปโหลดนะครับ ถ้าเราเผลอกดส่งพิจารณาเนี่ย ระบบจะฟ้องเลย ว่าพบเอกสารที่ยังไม่อัปโหลด กรุณาอัปโหลดเอกสารก่อน ให้เราคลิกปุ่มอัปโหลดตรงนี้ก่อนครับปึ๊บ นี่แหละ จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ลงไป ถ้าไฟล์ตรงไหนผิด กดถังขยะ เพื่อลบมันออกได้ ถ้าอยากเรียกดูไฟล์กดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดไฟล์กลับมาดูได้ โอเค เมื่อแนบไฟล์ทั้งหมดแล้ว ให้กดปุ่มส่งพิจารณา ถ้าทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ ขั้นตอนของบริษัทจะง่ายก็คือ แนบเอกสารให้ครบ แล้วกดปุ่มส่งพิจารณา เมื่อส่งพิจารณาตรงนี้ ระบบก็จะให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าทุกอย่างโอเคไหมแบบคำขอประเภทนี้ วันที่ยื่นคำขอวันนี้นะ แล้วก็ข้อมูลสถานประกอบกิจการที่เราจะยื่นเป็นดังนี้ ข้อมูลรายละเอียดคืออะไร เอกสารที่จะแนบคืออะไร ถ้ายืนยัน กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้จะเป็นการยืนยัน แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ก็ย้อนกลับได้นะครับ หรือถ้าเราโอเคทำผิดไม่ใช่แบบนี้ ผู้ใช้งานบริษัทสามารถลบคำขอนี้ได้ ถ้าเรายังไม่กดส่งนะ จะลบได้ แต่ถ้ากดส่งไปแล้วต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตรวจสอบและลบให้นะครับ ถ้าจะยกเลิกคำขอ นะครับ เดี๋ยวซึ่งจะบอกอีกที ลองกดส่งพิจารณาดูก่อน แล้วกดปุ่มยืนยันส่งพิจารณา เรียบร้อย ดำเนินการส่งพิจารณาเรียบร้อยแล้ว นายจ้างจะได้หมายเลขอ้างอิง และสามารถพิมพ์รายละเอียดของแบบมาเป็นหลักฐานได้ หรือถ้าเรายังไม่ได้พิมพ์ตรงนี้ ระบบจะขึ้นไปอยู่ที่โปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมที่เรียกว่า ตรวจสอบสถานะพิจารณาแบบคำขอ เมื่อมีการยื่นแบบคำขอ ลองสอบถามดูตามเงื่อนไข ก็จะเห็นแล้ว ว่ามีรายการ แบบคำขอที่เรายื่นไปในวันนี้คือตัวนี้นี่เอง แบบคำขอพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนฝึกซ้อมดับเพลิงหนีไฟ สถานะตอนนี้ยังอยู่ในการยื่นแบบคำขอ เราสามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ได้ครับ ไปที่เมนูยื่นแก้ไขเอกสารเพิ่มเติมครับ ตัวนี้มันจะไปขึ้นที่เมนูนี้ เมนูนี้นายจ้างจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีการส่งกลับแก้ไขมาจากเจ้าหน้าที่แล้วเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเคสของวันนี้ และเขาก็กดปุ่มตัวนี้ เพื่อที่จะ เขาก็จะเห็นข้อความที่ทางเจ้าหน้าที่ส่งมา เอกสารไม่ครบขาดนู่นนี่นั่น หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็กด เขาก็อาจจะทำมาใหม่ เขาก็สามารถที่จะเลือกไฟล์อัปโหลดเพิ่มเติมได้ นะครับ หรือปรับปรุงอะไรต่างๆ นานาได้ และหลังจากนั้นเขาก็ต้องส่งพิจารณากลับมาใหม่ เมื่อส่งพิจารณากลับมาใหม่แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดยืนยันการส่ง